แฟนคลับบ้าน AB สุดทน
อืม
พวกขี้อิจฉา
อืม
เข้ามาแฝงตัวเป็น
อืม
FC บ้าน
สี่
AB
อืม
บอสบอยก็เห็นคือกัน ก็ทนไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ อืม
ทนไม่ได้กับคนพวกนี้ พวกขี้อิจฉา อ่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาสองคนสิมาอัปเดตข่าวสารของบอยศิริชัย แล้วก็ซอแอร์แล้วก็น้องเพชรน้องพลอยนะคะ
ซอแอนอืม อืม
คือวันที่10สิงหานี่
อืม
ซอแอนกับลูกสาวแฝดสองคน
จ้ะ
น้องเพชรน้องพลอย
ใช่น้องเพชรน้องพลอย
จะไป วันแม่งานวันแม่ที่เซ็นทรัลนะคะพี่น้องแมน
ใช่ ขอนแก่นจะไปเดินแบบคู่แม่ลูกนะคะที่เซ็นทรัลขอนแก่น่
แมน ใช่เดินแบบ ใช
วันที่10
10
สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะพี่น้องคะ
แล้วทีนี้บอสบอยก็ได้เปิดโอกาสให้แฟนคลับที่อยาก support อยากให้กำลังใจสนับสนุน
จ้ะ อยากจะมากำลังใจให้กำลังใจคุณแม่คุณลูกเพิ่น
ใช่ ใช่ แล้วทีนี้บอสบอยก็ได้แบบเหมือน แปะรูปแปะลิงก์เนี่ย
อืม
รูปนี้ค่ะพี่น้องแปะรูปแปะลิงก์
อืม
ให้โอนเงินแล้วแต่ความสะดวกคนว่าเด้
อืม ใช่
บ่ได้บังคับผู้ใดเด้
ใช่
แล้วแฟนคลับก็เต็มใจ
ใช่
เต็มใจที่จะ support แม่แอนน้องเพชรน้องพลอยด้วยไม่ได้บังคับใคร
อืม
ไม่ได้บังคับให้ใครโอนด้วย
อืม
แต่มันมีพวกขี้อิจฉา
ใช่
ออกมาโพสใน
แมน
Facebook ส่วนตัวตัวเองด้วยนะสาวไอ
อืม อืม
ออกมาโพสต์ยาวเลยว่าหาเงินง่ายเนาะ
ใช่ แมน
เขารวยขนาดนี้ทำไมแบบ
นี้ใช่คือจังเขารวยกว่าหมู่เจ้าอีกกว่า FC แฟนคลับอีกก็ยังโอนเงินไปให้เขาอยู่
แม่น
อืม
นี่แหละพี่น้อง แล้วเฮาสิอ่านโพสต์นี่ ช่วงวันที่ 4 เมื่อวาน บอสบอยได้ออกมาอัปเดตในกลุ่มบ้านฮัก
อืม
ในเรื่องเงินที่ support น้องเนาะ support แม่แอน
ใช่
support น้องๆเนาะ support ลูกๆเพิ่น
จ้ะน้องเพชรน้องพลอย
อัปเดต 4 สิงหาเมื่อเวลา 6 โมง โปรแกรม support แอนอรดีและน้องเพชรน้องพลอยในงานเซ็นทรัล Happy Mother's Day 10 สิงหา 2567 ณ เซ็นทรัลขอนแก่น แล้วก็ลงว่าสนับสนุนได้ตามความสะดวกของทุกท่าน มากน้อยไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกดีๆที่มีให้กันครับ
รู้สึกดีๆอืม
นี่ สามารถโอนได้ถึง 5 โมงเย็นของวันที่ 8 สิงหาคมนี้
อืมคม
ขอบพระคุณทุกแรง support นะครับ
อืม
แล้วรายการที่บอสบอยได้ลงก็คือซื้อ FC เฟซบุ๊กที่เพื่อนได้แปะสลิปเนาะ
โอนอืม อืม
แปะสลิปไว้ก็
ที่เพิ่นส่งกำลังใจไปให้
300 ใช่ 316 รายการ
อืม
316 คนที่แปะสลิป ตอนนี้ก็คือเป็นยอดเงินทั้งหมด 73,181.94 บาท
อืม
ก็คือเฮาก็เห็นโพสต์นี่ก็คือก็บ่ได้เห็นอัปเดตอยู่น่าจะเพิ่นจะมาอัปเดตทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
ใครที่อยาก support น้องก็คือโอนไปได้แล้วก็เพิ่นก็ขอบคุณทุกแรง ทุกแรงซัพพอร์ตนะครับ นี่ นี่เพิ่นก็แปะไว้อยู่ว่าให้โอนเข้าบัญชีผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ชื่อบอสบอยเนี่ย เลขบัญชีบอสบอยเลย เนี่ย แฟนคลับเพิ่นก็ยินดีเด้
ใช่
ยินดีที่จะซัพพอร์ตแม่แอนแล้วก็น้องเพชรน้องพลอย
แม่น
ก็คือการทำพวงมาลัยแหมพี่น้อง
พวงมาลัยเงิน
ที่เพิ่นออกมาโพสต์จั่งซี้ก็คือแต่ละกลุ่มบ้านฮักเขาจะมีการซัพพอร์ตว่าศิลปินเราไปแสดงที่ไหน
ไหน
ก็จะมีในวันพิเศษอะไรหรือไม่วันพิเศษอะไรก็แล้วแต่ความพอใจของ FC ที่จะโอนเงินซัพพอร์ตให้กำลังใจในทุกๆ ที่ที่ศิลปินเราไป
แม่น ขนาดกลุ่มปิดก็ยังมีเด้พี่น้อง แม่น กลุ่มปิดยังมีการที่จะให้นะคะ FC แฟนคลับเนี่ยค่ะ เข้าไปซัพพอร์ตได้เหมือนกัน แม้กระทั่งกลุ่มปิดไลฟ์สดต่างๆ
แม่น เหมือนก็คือเราไม่สามารถไปดูให้กำลังใจหน้าเวทีได้ คนทางบ้าน พ่อๆ แม่ๆ FC เพิ่นก็อยากซัพพอร์ต เพิ่นก็ซัพพอร์ตทางช่องทางออนไลน์ แต่มันมีพวกหนึ่งที่ขี้อิจฉาเขาออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัว แต่ตอนนี้ถือว่าน่าจะปิดเฟซนี้ไปแล้ว
เขาบอกว่าแบล็ค บล็อก เอ้ย โทษครับ เขาบอกว่าบล็อกหนีไปแล้ว
เนาะ เออ
ใช่ ปิดเฟซหายไปแล้ว
ใช่ เพราะว่าเขาค้นหาไม่เจอ
ไม่เจอ
สงสัยรถทัวร์ไปจอดหลายสิบหลายร้อยคันอยู่หน้าบ้านค่ะ
คิดว่าอยู่ล่ะค่ะ พี่น้องคะ
นี่โพสต์ไว้จั่งซี้ค่ะพี่น้อง จากโพสต์นี้ นี่ค่ะ ก็คือแคปของบอสบอยที่ได้โพสต์รายชื่อกับยอดเงินที่สนับสนุนซัพพอร์ตแม่แอนน้องเพชรน้องพลอยนะ โพสต์ไปเลยว่า เนี่ย ใครว่าคนไทยยากจนหาเงินลำบาก เศรษฐกิจไม่ดีมาดู แอนอรดีจะไปเดินแฟชั่นกับลูกแฝด บอยมาโพสต์ขอเงินด้วยนะ เออ ขอเงินซัพพอร์ต ตอนแรกเราอ่านยังแบบอิหยังวะ เขารวยมาก รวยกว่าแฟนคลับหลายๆ คน รายได้เท่าไหร่ ทิปเท่าไหร่ แต่มาขอแฟนคลับให้สนับสนุนค่าไปเดินงานวันแม่ แต่ที่ช็อกมากกว่า ไม่กี่ชั่วโมงมีคนโอน 300 กว่าคน หลักร้อยหลักพัน รวมเกือบแสนแล้ว ตอนนี้ยังมียอดโอนต่อเนื่อง หาเงิน หาง่ายคักเงิน สุดยอดคนไทยน้ำใจงาม ว่าซั่น
เพิ่นมาโพสต์แซะ
มาโพสต์แซะ มาโพสต์ขี้อิจฉาแล้ว ทางในกลุ่มบ้านฮักก็ไม่ทน ก็เลยออกมาโพสต์ฝากถึงพวกขี้อิจฉาเลยที่เข้ามาส่องทั้งหลายในบ้านนี้ มีแต่คนรักบอยแอน นี่ อยู่คนอยู่นี่นี่แสนกว่าคนนี่ คือฮักแอนกับบอย
แม่น
อยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง อยากเข้าไปให้กำลังใจ แล้วก็ไปดูไป
ใช่
ดูความเคลื่อนไหวของแฟนคลับแต่ละคนว่ามาโพสต์
อะไร
ความรู้สึกยังไงบ้างกับแอนกับบอยกับลูกๆเนาะพี่น้องเนาะ พวกคุณไม่รัก พวกคุณก็ไม่ต้องคิดมาทำลายพวกเขา เงินทุกบาทที่ให้คือพวกเรารักและอยากสนับสนุนศิลปินที่พวกเรารัก และให้ด้วยความจริงใจ รักๆ AB นะคะ นี่ไง จากปากแฟนคลับคนนี้ แล้วบอสบอยก็เห็น ก็เลยบ่ทน ออกมาคอมเมนต์ สาวไอออกมาคอมเมนต์ต่อเลย บอสบอยโพสต์อย่างนี้ไงว่า นั่นไงครับ แคปแบบนี้ออกไปโพสต์ข้างนอก มันก็ต้องมีคนมองในหลายมุม เจตนาคือตั้งใจที่จะให้คนมองไม่ดีแน่นอน แต่ผมงงว่าเข้ามาอยู่ในกลุ่มบ้านนี้แล้วทำแบบนี้เพื่อ
แฝงตัว
แฝงตัวมาทำเพื่อ
แฝงตัวเข้ามา บ่ได้มัก บ่ได้ชอบเขา
ใช่
แค่แฝงตัวเข้ามาเพื่ออยากจะแซะ อยากจะวิจารณ์เขาซื่อ
ๆ เขามาอิจฉาเขา แล้วก็
แม่น ด้วยความอิจฉานำเด้พี่น้อง ถ้าบ่อิจฉานี่บ่มาส่อง บ่มาตามขนาดนี้เด้คนเฮา
แม่น เพราะว่าแฟนคลับก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าขี้อิจฉาล้วนๆ เป็นคนอิจฉาล้วนๆ แล้วก็คนนี้ก็เลยบอกว่าทุกคนที่เขารัก AB แล้วก็น้องเพชรน้องพลอยเนาะ เขาก็ให้ด้วยความเต็มใจเพราะนี่คือความสุขที่ได้ให้
ใช่ แม่น
ความสุขแฟนคลับที่ได้ให้ ที่ได้เอ็นดู ถึงเพิ่นจะมีมากมีน้อยส่ำใดเพิ่นก็ให้ตามกำลังเพิ่น
ใช่
แล้วบอสบอยก็ไม่ได้บอก ไม่ได้บังคับว่าคุณต้องเท่านี้เท่านี้นะ
บ่ได้บังคับ
ต้องซื้อบัตรเท่านี้เท่านี้นะ คนนู้นคนนี้ ไม่มีบังคับอะไรเลย คือคุณรักศิลปินคุณ คุณก็ไปสนับสนุนคนนู้นคนนี้เนาะ
แม่น
อันนี้บ้าน AB บ้านแฟนคลับ บอสบอยศิริชัยกับซ้อแอน
ใช่
ก็รัก เขาก็รัก AB ทั้งสองคนนี้ แล้วก็อยากซัพพอร์ตใช่ไหม ก็ไม่ได้ผิด จะได้เงินยอดเงินเท่าไหร่
คนเด้ แม่น เป็นแสนพุ้นเด้อยู่ในนี้น่ะ
คน และหลายบ้านด้วย หลายกลุ่มด้วย
ใช่ ไม่ใช่แค่กลุ่มนี้ บ่แม่นแค่กลุ่มนี้นะคะ
แม่น
ใช่
นี่แหละ แล้วบอสบอยก็มาคอมเมนต์ต่ออีกอยู่นะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้เห็นทุกโพสต์แหละ เวลาเพิ่นว่างเพิ่นก็สิเข้าไปทุกโพสต์ว่ามันมีความเคลื่อนไหวแน่ หยังแน่ มันมีการดราม่าอีหยังแน่ แต่ว่าคนก็ว่าหาไม่เจอแล้ว นี่บอสบอยเพิ่นก็เหมือนเข้าไป อ๋อ ทักไปถามเลย
เออ
ทักไปหาคนนี้เลยว่า
อืม
พี่คือได้แคปออกไปโพสต์ครับ พอดีบ้าน AB ไม่มีแอดมิน กิจกรรมต่างๆ ผมก็เลยเป็นคนดำเนินการเอง เพราะลูกบ้านขอไม่ให้ปิด ลูกบ้านขอไม่ให้ปิด ตอนแรกว่าจะปิดจังซี้นะพี่น้อง และกิจกรรมรอบนี้ก็เป็นกลุ่มแฟนคลับที่ส่งข้อความว่าอยากให้ผมเปิดให้ทุกคนหยอดกระปุกเพื่อซัพพอร์ตแอนในงานนั้น พี่อยู่ในกลุ่มบ้าน AB อยู่เพราะอะไรครับ แล้วก็แคปแบบนี้ออกไปโพสต์เพื่ออะไรครับ อยากทำลายเขาละมั้ง แต่ทำอะไรไม่ได้ไง พวกขี้อิจฉาล้วนๆ เลยแม่น แต่ไม่มีการตอบใดๆ บอสบอยก็ใส่รูปหัวใจ เอ้ย รูปร้องไห้
ใช่
เนี่ย บอสบอยเป็นคนทักไปเลยนะคะพี่น้อง เนี่ย เพราะว่าบอสบอยเป็นคนเอามาโพสต์เนี่ย เนี่ย แต่เราก็ขออนุญาตในกลุ่มบ้านฮักเนาะ ที่ออกมาพูดถึงพวกขี้อิจฉา อย่าเอามาอธิบายแหมว่าเขาทำเพื่ออะไร
แม่น ก็ FC นี่ล่ะ เป็นคนอยากจะซัพพอร์ตเพิ่นเอง ใช่ เพราะว่ามีความฮักให้เพิ่น
ใช่ ก็คือในกลุ่มบ้านฮักมีบอสบอยเป็นผู้ดูแลอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนเป็นผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ
เออ เออ
เพื่อความสบายใจของ FC เวลาจะโอนเงินสนับสนุน
ใช่
ถ้าเอาไปให้ผู้นั้นผู้นี้ เขาจะมีการคิดเล็กคิดน้อยได้ว่าเขาจะฮุบเงิน
แม่น
เงินจะไม่ถึงบอสบอยซ้อแอนหรือเปล่า เวลาเขาอยากสนับสนุนสมาลัยน่ะ
แม่น หรือถึงบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
แม่น อันนี้ก็คือเข้าบัญชีบอสบอยซ้อแอนก็คือได้หมดทุกบาททุกสตางค์ รู้หมดเลย เพราะว่าเงินออกมาทุกบาททุกสตางค์ก็เป็นเงินเขา แล้วก็เอาไปให้ซ้อแอนอย่างเงี้ย ถ้าเข้าบัญชีบอสบอยเนาะ ก็เอาเงินไปให้ซ้อแอน ให้ลูกคือเก่า ครอบครัวเดียวกันคือเก่าแฟนคลับก็เลยไว้ใจ
ใช่
อยากให้บอสบอยเปิดกระปุก เพื่อที่จะซัพพอร์ตแม่แอน น้องเพชรน้องพลอยไง เออ สำหรับพวกที่ไม่เข้าใจน่ะ เออ ตาสว่างได้แล้วเนาะ อย่าไปอิจฉาเขา
อย่าไปอิจฉาเขาเถาะ
เพราะ FC มันเต็มใจค่ะพี่น้อง
ใช่
เต็มใจให้ นี่แหละค่ะพี่น้อง เฮาก็บ่อยากให้ คือไม่อยากให้อันนี้เลย เพราะว่าคุณก็ต้องเจออะไรตั้งหลายอย่าง
ใช่ เห็นบ่เนี่ย มาแซะเขาแบบนี้ได้ปิดหนีเลย เพราะว่าเจอกระแสทัวร์ลงบ่ไหวใช่ค่ะ
ใช่ ทำแบบนี้นี่ก็คือไม่มีความสุขนะคะ ไปอยู่ไหนเขาก็จะตราหน้าคุณ โอ้โห ไปโพสต์อย่างนู้นอย่างนี้นะ เพื่อนพ้องน้องพี่คุณ เขาจะว่ายังไง ถ้ารู้ว่าคุณเป็นคนอย่างนี้ เออ เอาเขาไปโพสต์อย่างนู้นอย่างนี้ ถ้าเขาจะเอาเรื่องจริงๆนะได้
ด้วย ใช่ เพราะคุณแคปแล้วก็โพสต์ลงเลย
ใช่ ผิด พ.ร.บ. คอมพิวเตอร์ด้วยนะ
ใช่
เป็นชื่อบอสบอยเลย
อย่าคิดว่าคู่มื้อนี่สิตามบ่ได้นะคะ
ได้หมด
ตำรวจไซเบอร์เขาตามได้นะคะ
ตามพิกัดได้หมดค่ะพี่น้อง เตือน ฝากเตือนไว้ แฟนคลับบ่มักก็คือปล่อยผ่าน แฟนคลับที่เขารักเขาสนับสนุนก็มีอีกเยอะ เขาเต็มใจซัพพอร์ต
คนเขาฮักเขายังบ่ได้ว่าหยังอยู่พี่น้อง
แม่น นี่แหละค่ะพี่น้อง เฮาก็บ่อยากให้อันนี้ เฮาก็เลยออกมาเตือนเลยเนาะ ก่อนจะคอมเมนต์จะโพสต์อะไร ขอให้ระวังดีๆหน่อย
ใช่ มีผลต่อตัวคุณเองแหละหลักๆ เลย
ใช่ นี่แหละค่ะพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ ไปแล้วค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ